เอาละสหายที่กำลังเล่นหินอยู่นั้น วันนี้เราจะบุกเข้าไปในปราสาทเพื่อที่จะไปเอาสมบัติมา แล้วหมาเกี่ยวอะไรเนี่ยหมาปล่อย ดิฉันคือเป่าหุ้นจิ้นชอบกินไก่เต่า
อ๋อ
ไก่เต่า
ไก่เต่าคือ
ไข่
เป่าหุ้น
อะไร
เต่า
จิ้นชอบกินไก่ย่างส่วนพี่กิตนั้นสักยันต์รายอีวา
อ่ะข้างหลังเห็นไหม
หน้าพี่กิตดิ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เนี่ยเราอยู่กันในเกม Human Fall Flat แน่ๆ
มันคือเกมอะไร
มันคือเกมตัวย้วยที่พวกเราเหล่าห้าผู้พิชิตจะมาพิชิตปราสาทนี้กัน
ตัวย้วยฮะ
เอาล่ะมาดูดีกว่าว่าความฮาของเกมนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงอ้าวกีตาร์
เย้
กันเป็นอะไร
กีตาร์กระเด้งกันเลย
กระเด็นน่ะ
เอาล่ะก่อนอื่นเราจะต้องหาทางที่จะออกจากที่นี่ซะ
แจง
ครับผม
ก่อน มีคนขังเราไว้ในนี้
ใครครับใครครับ
ผมคิดว่าน่าจะเอาก้อนหินมาทุบกุญแจได้นะ
เราลองเอาก้อนหินมาทุบกุญแจดิ
อะ ไหนลองดิลบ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 
แล้วหมานี่มันจับไก่ทำไมไม่หิวเหรอ
เฮ้ยมันได้ว่ะ
เฮ้ยหลุดได้แล้ว
เฮ้ยทุบได้ว่ะ
หิวเหรอ
เย้
วู้
แล้วหมาเป็นอะไรเนี่ยโอ้ย
ลากไปด้วย
หมา
เรากำลังจะพาหมาไปโรงพยาบาลสัตว์โทษฐานเป็นพิษสุนัขบ้า
เขา
หมา
เอาละ
ป่วย
จากต่อไป
สบาย
นี่
ปล่อยแม่ง
เราต้องค่อยๆเดินไปบนบันไดนะครับ
ปล่อย
ปล่อยเลย
ทางเดียวที่เราจะต้องทำได้นั่นก็คือเราต้องข้ามไปให้ได้แต่ดูเหมือนว่า
ไม้มีอยู่เนี่ยเอาไม้ก่อน
มันดูสูงเกินไปแล้วก็ใหญ่เกินไป
มันมีไม้อยู่มีไม้อยู่
มาทุกคนช่วยกันขนไม้หน่อยแล้วดูพี่ใหม่
โอ
พี่ใหม่
้
แนะนำให้ออกจากเกมไปเลยนะถ้าจะขี้เกียจขนาดนี้
ไปไปช่วยช่วยช่วย
เออ
มา
อือ
ออกไป
วางบริเวณตรงนี้เลยเพื่อนฝูง
ได้เลยวาง
เดินมาก่อนเดินมาก่อนมันตกมันตก
เฮ้ยผมโหดผมโหด
แล้วพี่กินอะไร
เราโชว์โหดโชว์โหด
โชว์อะไรวะเนี่ย
โชว์โหดโชว์โหด
พี่กิต
เออ
ไม่ใช่เพียงแค่แกเท่านั้นที่ทำได้ดูพลังแห่งไก่ย่างนี่สิ
ไม่ได้มีประโยชน์เลย
เราจะเอามั่งนะคะ อุ้ยอุ้ย
มา
แไงล่ะ
มันขึ้นได้ด้วยอ่ะ
หมาเทพบอกเลย
อีหมาเป็นตัวถ่วงเลยยังจะขึ้นได้อีก
นี่ไงเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยงัดได้งัดได้งัดได้
เห็นไหม
มากีตาร์
มาช่วยกันแล้ว
แจ๊
งัด
งั้นเร็ว
แรงกันได้เหรอ
เนี่ยมองมันต้องไม้มันแหลม
เฮ้ยมันงอว่ะไปละ
นี่ไง
อ้ายอีหมาที่เพื่อนไปด้วยอย่า
ไอหมา ไอหมาเร็ว
อีพวกคนเลว
เราออกมาจากโลกภายนอกแล้วตอนนี้
มีเครื่องดีดหินเครื่องดีดหินเครื่องดีดหิน
เย้
เราอยู่โลกภายในแล้วจุ๊บแจงมาขี่คอพี่
มีเครื่องดีดหินเครื่องดีดหิน
ดีดหินดีดหิน
โอ้โหแม่งมาทาง เพื่อนมาทำอะไรกันน่ะ
อ้าว
มีพวกฉัน
<laughs> ฉันไปทางนู้นดีกว่า
ดีดให้หน่อยพี่ไม้ดีด
ยังไง
อ้าว
ไปดีกว่าไอ้พวกนี้อะไรไม่รู้เรื่องเลย ฉันข้ามสะพานดีกว่านะคะวิถีมนุษย์
เฮ้ยเราต้องใช้ผลิตภัณฑ์จากพ่อเราดิพ่อเราอุตส่าห์สร้างให้
เฮ้ยแต่เข้าไม่ได้
ว้า
เราขึ้นเองโดดเองก็ได้งอน
เปิดยังไงวะเนี่ยอึ๊บอึ๊บ
ไม่มันต้องยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้น พี่มายกขึ้น
สะพานโค้ง
ยกยังไง
เย้
นี่เราอยากเล่นมั่ง
อะไรกีตาร์มันออกมาทำไม
อยากเล่นมาก
หมุนขวาหมุนเอ้ยหมุนซ้ายเหรอ
ไปได้แล้ว
ถึงไหม อ่ะ
นี่ไง
ไปแล้วกระโดดขึ้นไป
นี่
โอเค
อึ๊บ ฉันจะไปเปิดประตูให้ทุกคนเองไปเจ้าหมา
แป้งมันมีบ่อน้ำพุร้อนเนี่ย
เรา
กีตาร์ให้พี่ขึ้นก่อนอย่า
แป้ง
ไป
เพิ่งก่อน
ต้องช่วยกัน เย้ยทุกคนอย่าแย่งกันสิ
เออจะหลุดเดี๋ยวหลุด
หล่นล้มหล่นล้ม
ไป เอ้ยแต่ข้างบนมันโอ้โหตะเกียงเลยเหรอ
อึ๊บ
ว้าย
ลวงน้ำ
จมน้ำตายอ่ะ ไม่ได้อ่
เดี๋ยวมาช่วย
หัวฉันจะไปดึงไป
ะ
พี่ไหมดูท่าดิ
ไปดึงหัวทำไมเนี่ยปล่อย
บอย
ปล่อย ฮึบ ฮึบชูมือ
เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับช็อตเด็ด
แล้ว
เฮ้ยล่วง
เห็นไหม อ้าว
นี่นั่นไง
อู้
เฮ้ยพี่กินทำได้
พี่กิตเขาเทพอ่ะ
ทำได้ อะ
ตะเกียงไม่กำลังหมุน
ทำอะไรอะ
พี่กิต แล้วเมื่อกี้คือแบบเหมือนพี่กิตทำได้แล้วอยากทำมั่ง
ไปเลยไปเลยไปเลย
เอานะ
น้องของขวัญ
อ้ายากจังวะ
ชูมือขึ้นสูง
เอาขาด้วนไปแล้วข้างนึงนี่พี่แป้งช่วยเอาขาตากลับมาดิ
กีตาร์ขาหายไปเลย
กีตาร์
กีตาร์
จากเหตุการณ์เมื่อกี้นะครับเราได้เสียขาลงไปแล้ว ข้างนึง
มานี่มานี่มานี่เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
ช่วยดึงขา
กีตาร์นอนลงไปนอนลงไปนอน
กีตาร์นอนดึงขาดึงขา
โอเค
นอนดึงขากีตาร์
นอนไป
อ่ะช่วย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 
นวดแผนโบราณ
แผนโบราณ
นวดแผนโบราณ
ทุกคนช่วยด้วย
แล้วดึง จะดึงหัวดึงขาดึงขา
นวดแผนโบราณ
โอเค
กีตาร์
ดึงขา
ดึงขาดึงขาดึงขา
ทำไมกีตาร์
แล้วอะไรวะเนี่ย
ดึงขาดึงขา
นั่นมันยืนั่นมันนวดเส้นหรือว่าฆาตกรรมนี่ดูฆาตกรรม
ดึงขาดึงขา
บ้า พอเถอะ
กีตาร์
เราอยู่
กีตาร์ต้องรอดนะอย่าตาย
ทุกค
กีตาร์
น ช่วยด้วย
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
เย้
มันนวดแผน
ดึง
เย้
โบราณ
เอานะ
สรุปล่วงครับผม
ฮึบ ไป
เย้
ยอ เย้
เจ้าไก่ไปแล้ว
ทำได้ตื้อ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 
อะไรวะนะ
ตื้อเต้นตื้อตื้อตื้อ
<laughs> นี่มีเต้นนะครับ
เอาละเราต้องเอาเหล็กนี้ไปเกี่ยวกับตรงนั้นให้ได้เพื่อที่จะข้ามไปอีกฝั่งนึงดูพี่กิจ
แป้ง ให้โอ้โห
ตึ๊บ
ทำ
ไป เอ๊ พี่กิตนี่คือสายแบกของทีมจริงไปเลย
นี่มันโคตรฟลุก
อ๋อ
แล้วยังไงอ่ะ
เราต้องเกาะอันนั้นแล้วเหวี่ยงตัวไป
เธอ
เออไป
เวียง
เฮ้ยพี่ไม้
เวียงไป
เวียงเวียง
ความหวังของชาติ
ไป
ยังไงวะเนี่ย
มนุษยกรรม มนุษย์
เวียงอีก
ไอ้
หมา
ไม่ไปเที่ยวคน
ไปอีก ไปอีกเร็ว
เวียงเวียงเออเวียง
มาต้องเพิ่มแรงความเวียงเร็ว
ไปไป
ไป
ไปเลย
อะไรวะเนี่ย
เยอะฮาว่ะ
พี่แป้งไปเลย
เฮ้ยจุ๊บแจงรอด
นี่ไง พี่แป้งไป
จุ๊บแจง
อันนี้ทุกคนต้องไปวิ่งเร็ว ต้องไปวิ่ง
ต่อไปคือหนูรมกด
ไปปั่น จะลงแล้วนะ
ได้โปรดได้ไก่ไปด้วยนะ หมา
ทำไมมันไม่มีใครได้ขึ้นไปเลยล่ะ
อืม
น่าจะดูง่ายกว่า
พี่ไม้ดึงดึง
ใช่ไหม
กีตาร์ปล่อย
ไม่ เราจะไปด้วยกัน
อ้าว
<laughs> อย่าดึงอย่าจิกหัว
โยนมา
ดูดิ
โยนมา
รีบเอ๊
พี่ไม้
ไปครับผม
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
แล้วไงอ่ะ ต่อแถว
จุ๊บแจงขึ้นไป
ต่อแถวแล้วกระโดดไปเลย
<laughs> ไปไม่ได้เกาะถังเลย ทำไมเหนื่อย
เหลือเกิน
โอ๊ยแขนแขน
แกอะไร
แขน
แขนขาดิ
โอ๊ย
กีตาร์เล่นท่ายากไง
แขน
กีตาร์พิการอีกแล้วอ่ะดึงแขนกีตาร์มา
ไก่อยากกลับบ้าน
ยกแขนขึ้นยกแขนขึ้น
โอเค
ขาไก่หายไปเหมือนกัน
เอาหาใครกัน
ขาไก่
ขาไก่หายเจออุบัติเหตุตกตึกเมื่อกี้
ดึงขาไก่ดึงขาไก่ ดึง
นวดแผนไทยนวดแผนไทยนวดแผนไทย
นวด
ช่วยไก่ด้วย
ได้
เอาขา
ไก่นอนเลยไก่นอน
นี่มันลุมช่วยหรือลุมกินอยากกินไก่
อย่า
เนี่ยผมจะเกี่ยวให้ดู
ไม่ได้ใกล้เคียงเลย
โอเคด่านนี้น่าจะ
ตายง่ายสุดแหละ
ไปยังไงวะเนี่ยยังไงเนี่ย
ด่านสุดท้ายแล้วล่ะ
เราต้องเกาะกังหันไป
โอ้โหยังเค
ฮะ
ไปทุกคน
ร
ไปกันหันยูฮู
เอาไปได้ไหม เดี๋ยวรถจะตกเดี๋ยวรถจะตกเฮ้ยเดี๋ยวรถจะตกเฮ้ยเดี๋ยวรถจะตก
ไปได้แล้วไปเลย
เฮ้ยรถจะตกแล้ว
สะพานหักเลย
ทับหัวใคร
หนูตาย
อ้าวจุ๊บแจงไปอีกทีนึง
เราอยู่ใต้สะพาน <laughs> เราเข้ามาได้แล้วเย่
พี่ไม้
อ่ะ
ขึ้นมา
ทางจบแล้วเนี่ยมันเขียน exit แล้วเนี่ย
ว้า
ใช่เหรอ
เราจะได้ออกแล้วเราจะได้ออกแล้ว
เดี๋ยวเอาไม้ต่อขึ้นไปเพื่อนๆเอาไม้ต่อขึ้นไป
ไปแล้ว
เราจะได้ปีนได้
และนี่คืออะไร
โคตรพยายามโคตรพยายาม
นี่คืออะไร
ช่วยกันยกไม้ช่วยกันยกไม้
แยกกันออกแยกกันออกว่ะ
เฮ้ยเราจะได้ออกจากเกมนี้แล้วเร็ว
เอาใหม่
ยกอีกยกอีกยกอีก
หนักมันหนักช่วยยกก่อนสิ
เฮ้ย JubjangCHไปแล้วอ่ะ
เย้
จุ๊บพี่เจทิ้งเพื่อน ไอคนทิ้งเพื่อนพี่เครอด้วย
อ่ะไปด้วยเหรอมา
มา
พี่กีหนูไปด้วย
เออมันใช้ตัวดีดได้ง่ายๆกว่าไหม
พี่กีหนูไปด้วย
เฮ้ย
ไอ้พี่กีด
เฮ้ย ทำยังไงอะ
อะไรนะ
เย้
ทำยังไง
เราเข้าได้แล้วทุกคน
สไลด์ไปแล้วตัวหนึ่ง
อันนี้ง่ายกว่าอีกอีไปโคตรเร็วอะ
เอาหัว พี่ไว้เอาหัวจุ่มลงไป
ค่อยๆ
นี่ไงได้แล้ว แล้วเหลือเธอ
พี่แบงค์เตรียมตัว เออ
แม็กโยกเข้ามา
เตรียมตัวพี่แบงค์
แม็กโยกเข้ามา
เตรียมตัวออกมา
เข้ามา
เอายังไง
แม็กโยกแม็กโยกเข้ามาโยกโยกตัวมาโยกโยก
ยกตัว ปล่อยทีละมือเข้ามา
มือไหนเนี่ย
ปล่อยมือนึงก่อนปล่อยมือซ้ายเออ
เออนี่ไงนี่ย้อน
ค่อยๆยกมา
ย้อนไปเลย <laughs> เย้ และอีหมา
รู้แล้วรู้แล้ว
ชูมือ
เย้
โอ้โห
อ้าว
เห็นตูแล้วเห็นตูแล้วเห็นตูแล้ว
เนี่ย
พี่ไม้เวียง
เอียงเอียงมา
เออ
ปล่อยปล่อยปล่อยไข่เอ้ยปล่อยไข่ซ้ายปล่อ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 ย
ทุกคน
ไปไปไป
เอา
อ้า
เอา
เอา
โอ้โห
โอ้
เป็นไงบ้างคะสำหรับวันนี้หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะกับการพยายามที่จะออกจากปราสาทมรณะนั้นให้
จีเนียส
ใช่ค่ะ
ได้ วันนี้พี่แป้งแล้วก็เพื่อนๆต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะจะหนีออก
เหนื่อย
พอเหนื่อยมากค่ะ
จากที่นี่ ไม่เอาละ
พลังงานหมด
ไป
ไม่เอาไม่เล่นละ
ไอ้ทองแล้วมานั่งเลี้ยว
ไม่ รอด้วยไอ้พวกนี้
เรา ไปเถอะออกจากที่นี่กันไม่อยากอยู่แล้ว
ยังไม่ได้ไป
สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบ
ปล่อย ปล่อย
บายบาย
าย
อ้า
ไปบ่ายแม่ง